กราบสวัสดี FC สู่ผู้สุขคนครับ มื้อนี้ลุงหลอดมาสรุปผลบั้งไฟน้อยๆ นะครับ บางส่วนนะครับ บั้งที่ 1 เจ๊ออมพิบูลนะครับ 70 80 ได้ 320 คะแนนผ่านนะครับ บั้งที่ 2 ตามนนะครับ 50 60 หายจาวนะครับ บั้งที่ 3 ทอ 3 แอดเทวดานะครับ 10 30 ได้ 197 คะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 4 ทอ 3 หนุ่มราชภัฏนะครับ 25 40 ได้ 325 คะแนนจาวเกิบนะครับ บั้งที่ 5 น้องเปานะครับ 65 70 ได้ 350 คะแนนผ่านหวานเจี๊ยบนะครับ บั้งที่ 6 เจ๊กนะครับ 20 30 ได้ 330 อ๋อ ไป 200 นะครับ ได้ 230 คะแนนจาวหมวกนะครับ บั้งที่ 7 เจ๊เติ้งคนสวยนะครับ 80 90 บ่ฮู้ว่าได้เท่าใด บั้งที่ 8 น้องมีบุญนะครับ 70 75 ได้ 340 คะแนนผ่านนะครับ บั้งที่ 9 มหาเติงนะครับ 70 75 ได้ 20 คะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 10 เพชรมิ่งเมืองนะครับ 2 วิ 22 วิ ได้ 277 คะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 11 เจ๊อ้อมนะครับ 2 วิ 12 วิ ได้ 365 คะแนนผ่านนะครับ บั้งที่ 12 นะครับ เมอร์ลินนะครับ 80 90 นะครับ ได้ 285 คะแนนจาวนะครับ บั้งที่ 13 แบงค์ทองนะครับ 80 10 วิ ได้ 308 คะแนนจาวนะครับ บั้งที่ 14 โชคอนันต์นะครับ 80 เบอร์เดียว ได้ 345 คะแนนผ่านหวานเจี๊ยบนะครับ บั้งที่ 15 ส.ราชวงศ์นะครับ 5 วิ 20 วิ ได้ 365 คะแนนผ่านนะครับ บั้งที่ 16 ดอยเมียงามนะครับ 95 เพียง 300 ได้ 305 วินะครับ 5 วิทำงานนะครับ บั้งที่ 17 นะครับ ขนมจีนนะครับ 50 60 ได้ 336 คะแนนผ่านนะครับ บั้งที่ 18 ดงบัง 80 85 ได้ 305 คะแนนผ่านนะครับ บั้งที่ 19 ทอ 3 โพธิ์เจริญ 25 50 ได้ 260 คะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 20 ทอ 3 นะครับ น้องมีบุญนะครับ 25 45 นะครับ ไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 21 ประพันธ์นะครับ 68 เบอร์เดียวได้ 240 คะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 22 หลิวเตอร์หัวนะครับ 75 80 หายจาวนะครับ บั้งที่ 23 นะครับ ต้นกล้านะครับ 5 วิ 15 วิ ได้ 240 คะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 24 ทอ 3 นะครับ เมืองคำนะครับ 50 80 ได้ 187 คะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 25 ทอ 3 ทองภักดี 40 60 ได้ 405 คะแนนผ่านนะครับ บั้งที่ 26 หนุ่มน้องมีบุญนะครับ 90 95 ได้ 345 คะแนนผ่านนะครับ บั้งที่ 27 มาดามก้อยนะครับ 80 85 ได้ 140 คะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 28 เพชรมิ่งเมืองนะครับ เพียง 20 ได้ 353 คะแนนผ่านนะครับ บั้งที่ 29 ไทยแลนด์นะครับ 95 เบอร์เดียวได้ 330 คะแนนผ่านนะครับ บั้งที่ 30 หนุ่มราชภัฏนะครับ 90 เพียง 300 ได้ 245 คะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 31 ดงบังนะครับ 85 90 ได้ 145 คะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 32 ศิษย์วัดแสงนะครับ 78 เบอร์เดียวได้ 230 คะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 33 ทรัพย์มงคลนะครับ 85 90 ได้ 200 คะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 34 นครดูไบนะครับ 70 80 ได้ 220 คะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 35 หนองแคนนะครับ 70 80 ได้ 142 คะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 36 ทอ 3 เสี่ยบาทนะครับ 40 50 ได้ 430 คะแนนผ่านนะครับ บั้งที่ 37 เสี่ยแม็กนะครับ 85 90 ได้ 420 คะแนนผ่านนะครับ บั้งที่ 38 แบงค์ทองนะครับ 80 เบิร์ด 80 เพียง 300 ได้ 305 วินะครับ 5 วิผ่านนะครับ ทำงานนะครับ บั้งที่ 39 นะครับ ขุนเมียงามนะครับ 5 วิ 10 วิ ได้ 358 คะแนนผ่านนะครับ บั้งที่ 40 ออมสินนะครับ 10 25 นะครับ ได้ 290 คะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 41 นะครับ สว่างภิรมย์นะครับ 25 55 ได้ 305 คะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 42 เพชรมิ่งเมืองครับ 2 วิ 22 วิผ่านหวานเจี๊ยบนะครับ บั้งที่ 43 นะครับ หนุ่มลุงตะวันนะครับ ลุงตะวันนะครับ เพียงแผลเดียวนะครับ เพียง 300 นั่นเอง ได้ 257 คะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 44 ทอ 3 นะครับ โพธิ์เจริญ 30 70 ได้ 405 คะแนนผ่านนะครับ บั้งที่ 46 เมืองน้ำดำนะครับ 80 85 ได้ 200 คะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 47 ทอ 3 นะครับ สันซาวนะครับ 30 65 ได้ 197 คะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 48 ทอ 3 เลิศมงคลนะครับ 35 70 ได้ 385 คะแนนผ่านนะครับ บั้งที่ 49 ทอ 3 ศิษย์วัดแสงนะครับ 15 30 ได้ 420 คะแนนผ่านนะครับ บั้งที่ 50 ทอ 3 เสี่ยปานนะครับ 40 55 ได้ 255 คะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 51 เสี่ยหนุ่มนะครับ 66 76 ได้ 288 คะแนนผ่านนะครับ บั้งที่ 52 พักจัดให้ 20 40 ได้ 355 คะแนนผ่านนะครับ บั้งที่ 53 เจนี่คนสวยนะครับ 90 เบอร์เดียวได้ 345 คะแนนผ่านนะครับ บั้งที่ 54 คิงโพธิ์ดำนะครับ 5 วิ 20 วิได้ 350 คะแนนผ่านนะครับ บั้งที่ 55 บักแลมโบนะครับ 80 เบอร์เดียวได้ 170 คะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 56 เวฟนำชัยนะครับ 80 85 ได้ 370 คะแนนผ่านหวานเจี๊ยบนะครับ หากข้อมูลผิดพลาดประการใดลุงหลอด FC ต้องกราบขออภัยไว้เป็นอย่างสูง ขอบคุณที่ติดตามรับชมหลอด FC สวัสดีครับ